สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการ กลับตัวอักษรตัวเลขนะครับ ของเครื่องเครื่องอบผ้านะครับ รุ่น HDV เจ็ดศูนย์ อี หนึ่ง นะครับ เนื่องจากรุ่นนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ว่ามันสามารถที่จะติดตั้งที่วางกลับหัวได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อมันวางกลับหัวได้เนี่ยเราก็จะมีสติ๊กเกอร์ตัวนี้แถมให้กับตัวเครื่อง เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถติดปุ๊บสติ๊กเกอร์เนี่ยมันก็จะสามารถกลับตัวอักษรให้เรามองเห็นได้อย่างสะดวกนะครับ แต่ว่า ตัวอักษรตัวนี้มันจะไม่มันยังไม่กลับถูกไหมครับ เราจะมีวิธีการกลับหัวของตัวอักษรตัวนี้ได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Option นะครับ ปุ่มนี้กับปุ่ม Key Lock ค้างไว้ครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวอักษรที่หน้าจอก็จะก็จะกลับหัวไปอีกด้านหนึ่งใช่ไหมฮะ แอบแล้วก็ทำให้มันกลับเป็นปกตินะครับ ปุ่มกดปุ่มเดิมครับ Option กับ Key Lock นะครับ ค้างไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วิ อ่า เรียบร้อยครับ